เรียนท่านประธานในพิธีท่านนิพนธ์บุญญามณี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา กับผมนายเฉลิมพลทิพย์มณีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเทพา ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2558 และประชาชนชาวอำเภอเทพา มีความยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านประธานในพิธีได้สละเวลาอันมีค่าเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2558
ในความตั้งใจ และความสมัครสมานสามัคคีขององค์กรปกครองท้องถิ่น ที่ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งจาก วัตถุประสงค์ที่ท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้กล่าวนั้น แสดงให้เห็นถึง การใช้กีฬาเป็นสื่อในการที่จะสร้าง ความรักความสามัคคี ของพวกเรา ในพื้นที่ ซึ่งเราถือว่าการกีฬา เป็น สื่อที่สามารถสร้างให้เกิดความรักความผูกพันและกีฬาไม่เป็นพิษไม่เป็นภัย ต่อ บุคคลใดทั้งสิ้น คนที่มีกีฬาอยู่ในหัวใจ ก็คือเป็นคนที่ มีน้ำใจ ที่เรียกว่า รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เป็นคนที่มีจิตใจ ที่เรียกว่าเสียสละ เพราะฉะนั้น การใช้กีฬาเป็นสื่อ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จะสร้าง ความสมัครสมานความกลมเกลียวให้เกิดขึ้นในพื้นที่และยังใช้กีฬาเป็นสื่อในการที่จะ ให้ ผู้ปกครองได้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย และใช้กีฬาเป็นเครื่องเตือนใจไม่ให้ลูกหลานเยาวชนของพวกเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามชุมชนลูกหลานเราอย่างมากถ้าเราส่งเสริมให้ลูกหลานเราได้เล่นกีฬา แล้วเนี่ยก็จะทำให้เขาได้ห่างไกลจากยาเสพติดเขาเหนื่อยกลับไปบ้านก็พักผ่อน ไม่ต้องไปพะวักพะวงกับเรื่องอื่นในเวลาค่ำคืนเพราะฉะนั้นกีฬามันมีแต่ประโยชน์ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่าในปี สงขลาเราจะเป็นเจ้าภาพ กีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 และกีฬาคนพิการครั้งที่ 35 โดยจะเริ่มการแข่งขัน ซึ่งเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเราจะเริ่มกีฬาแห่งชาติในวันที่ 25 พฤษภาคม 2560 ถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2560 เราใช้ชื่อว่า สงขลาเกม เกมแห่งสปิริตและมิตรภาพ หลังจากนั้นเดือนกรกฎาคม เราจะจัดกีฬาคนพิการครั้งที่ 35 เราใช้ชื่อเกมว่า สมิลาเกม นี่คือสิ่งที่จะเห็นได้ว่าการใช้กีฬาในการที่จะ เป็นสื่อประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา เป็นสื่อเชิญชวนคนมาท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา และเป็นสื่อในการที่จะ บอกว่าสงขลาเป็นเมืองน่าอยู่ เป็นเมืองที่ ทุกคนใช้กีฬาเป็นเกมในการพัฒนาเมือง เราจะใช้โอกาสนี้พัฒนาจังหวัดสงขลาร่วมกันกับองค์กรปกครองท้องถิ่น ทั้ง 141 องค์กรปกครองท้องถิ่น เราจะปลูกเฟื่องฟ้าให้เต็มเมืองสงขลา ตั้งใจว่า จะปลูกเฟื่องฟ้าสัก2 ล้านต้น เพราะฉะนั้นจึงถือโอกาสนี้มาเรียนเชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวองค์กรปกครองท้องถิ่น ให้ท่านได้แสดงเจตจำนงว่าในพื้นที่ของพวกเรา เราจะปลูกเฟื่องฟ้ากันอย่างไร เพื่อให้เฟื่องฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสงขลาเราไว้ได้ของจังหวัดสงขลาเราไว้ได้ในโอกาสที่เราเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติไม่ใช่จัดกีฬาแห่งชาติเสร็จเราไม่เหลืออะไรเป็นร่องรอยของการพัฒนาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าการใช้กีฬาเป็นสื่อเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเมือง
มีความหมายเลิศรู้บริหารสามัคคีเรามีอยู่ องค์ความรู้คู่เมืองสองทะเล องค์การบริหารส่วนจังหวัด สร้างสรรค์จัดพัฒนาด้วยทุ่มเท เพื่อประชาสังคมสมคะเน อบจ.ทุ่มเทพัฒนา รูปหอยสังตั้งอยู่บนฐานทอง คือตราของอบจ.สงขลา รวมสร้างสรรค์มุ่งมั่นพัฒนา ให้สงขลาบ้านเมืองรุ่งเรืองเอ่ย